แหย่ไข่มดแดงนะคะ เนื่องจากว่าไข่มดแดงมันอยู่สูง เอาไม้ไผ่สองลำมาต่อกัน ใช้ไม้ไผ่ ตะกร้านะคะ ตะกร้าใบใหญ่ เป้าหมายของเราอยู่ที่ ต้น ต้น ต้นอะไร <laughs>
โอ้ ค่ะ หา
ต้นใหญ่มากเลย คือต้นขี้เหล็กนะคะ ไหนล่ะ ต้นขี้เหล็ก ไม้ยาวพอแล้ว เราก็เอาไม้มาต่อกับตะกร้านะคะ ก็จะได้ไปแหย่ไข่มดแดง วันนี้ตะกร้าใบใหญ่เลย ไม้เราก็ยาวยาวต่อไม้นะคะ สองท่อนต่อกัน วันนี้ฝนตกลงปรอยๆ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมรบแล้วครับ
พร้อมแหย่ไข่มดแดง กำลังแหย่ไข่มดแดง
มีไหม เหมือนไม่มีไข่
หากินตามธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ต้นขี้เหล็ก ไข่มดแดงก็อยู่สูงมากเลย ต้องต่อไม้สองท่อนต่อกัน แหย่ไข่มดแดง เหนื่อยไหม
เหนื่อยมองไม่เห็นเลย
โอ้ อยู่สูงเลย บนต้นขี้เหล็ก วิธีหากินแบบชาวบ้านนะคะ แหย่ไข่มดแดง ต้องใช้แรงในการแหย่ เราไม่ใช้แป้งนะคะ ยังไงคะวันนี้แหย่ไข่มดแดง
ไม่ได้เป็นยังไงครับ เป็นคนน่ารักครับ
ดูโฉมหน้าคนแหย่ไข่มดแดงค่ะ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนที่แหย่ไข่มดแดง ทำไมไม่ใช้แป้งคะ ใช้แป้งมันง่ายกว่านะคะ
ไม่มีตังค์ซื้อแป้งครับ
แป้งมันทำให้มดสูญพันธุ์ไหมคะ มันทำให้มดตาบอดเหรอ
ถ้าแป้งเย็นก็จะแสบครับ
แป้งเย็นจะแสบ
ใช่
อันนี้บริสุทธิ์ไม่ใช่แป้งนะคะ เราได้แล้ว แต่มันยังอ่อนอยู่ ได้มาแล้วสองลัง สามลัง อันนี้นะคะ ไข่มดแดง ไข่มดแดงอ่อน ใส่น้ำ วันนี้ชวนมาดูบรรยากาศรอบๆฟาร์มนะคะ ที่นา สามารถทำโคกหนองนาได้เลยนะคะ มีทั้งโคก มีส่วนที่เป็นปลูกข้าวนะคะ มีนา นาเราตอนนี้ มีวัว ปล่อยวัวกินหญ้า เลี้ยงวัวนะคะ ด้านบนก็จะเป็นปลูกอ้อยนะคะ มีบ่อน้ำเล็กๆ อยู่ใกล้ที่ปลูกที่นา มีเพื่อนบ้านรอบๆนะ นี่ก็จะเป็นคอกวัว แล้วก็ที่เก็บฟางให้วัวนะคะ ในช่วงที่ทำนา หลังจากทำนาเสร็จแล้ว ก็จะมีฟางนะคะ หลังจากตีข้าว ก็จะรวบรวมฟาง ทั้งเป็นฟางอัดนะคะ เอาไว้ให้วัวกินในหน้าแล้งนะคะ บรรยากาศดีนะคะ จะมีต้นไม้ตรงนี้นะคะ มีกาฝากด้านบน กาฝากช้างกระนะคะ กล้วยไม้ช้างกระ สวยงาม บรรยากาศ ด้านบนก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ ปลูกไผ่ไว้ รอบๆ อ่า ตอนนี้ กำลังมี คนแหย่ไข่มดแดงนะคะ มดแดงก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีต้นมะกอก มีต้น ต้นมะม่วงนะคะ อันนี้ก็จะแหย่อยู่ที่ใต้ต้นมะม่วง บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดี หลังฝนตกนะคะ หญ้าก็จะเขียวขจี ท้องฟ้าก็จะแจ่มใสนะคะ อืม มีเสียงนกร้อง ช่วงนี้สามารถหลบโควิดได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ลมเย็นจากร่มไม้ให้ร่มไม้ร่มเงาจากต้นไม้นะคะ บ้าง ควายไข่มดแดง อืม อืมได้เยอะ มีแย่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ขึ้นไป นี่หลังอยู่ด้านบน กว่าจะได้กินของสูงนะคะ อ้าว งานนี้มีโชว์พุง มดแดงมดแดงมดแดง เยอะมากเยอะมากเยอะมาก ต่อไปก็จะมา เอามดแดงออกจากตัว อีกส่วนหนึ่งนะคะ อยากไข่มดแดง ยังไม่เข็ด บริเวณนี้ปลูกอ้อยนะคะ นั้นเป็นถนน มีภูเขาฝั่งตะวันตก บรรยากาศ สวนอ้อยทุ่งนา แยกไข่มดแดง เที่ยงนี้เราจะได้กินไข่มดแดงกันนะคะ โห ครึ่งตะกร้าเลยนะคะ
<laughs> เสียงนะคะ ที่หน้าเรามาใหม่
อืม
บ้าอ้วน
แต่คือว่ามันยังไม่ใหญ่ดีเท่าไหร่นะเนี่ย
มา
ต้นนี้นะคะ ห้ามมาขโมยนะคะ
มามา
ติดตั้งกล้องวงจรปิดไปแล้ว อุปสรรคของการแหย่ไข่มดแดงคือ คุณจะได้รอยกัดของไข่ของมดแดง ไข่มดแดงลงน้ำกันนะคะ เยอะมาก อืมแต่มันเล็กไปหน่อย อ่ะ เทเลยคุณ ไปแล้วเข้าตัวแล้ว
เทแล้วนะ
เข้าตัวแล้วไข่มดแดง โอ้ ว้าว เป็นไงล่ะ ฝีมือการแหย่ไข่มดแดง เดี๋ยวครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปต่อไป
บ๊ายบาย